สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Rakuten Rakuten เป็นการทำแบบสอบถามที่ แนะนำ หนึ่งคะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท ส่วนการแลกของรางวัลของ Rakuten แลกเข้า True Money Wallet แบบไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครที่ อยากจะได้เงินฟรีเข้า Wallet แบบฟรีๆ แนะนำแอปนี้นะคะ ตัวนี้สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนและแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ไม่เน้นการเชิญเพื่อน ใครที่กดที่ลิงก์ ใต้คลิปไปแล้วก็ขึ้นว่า โปรโมชั่นหมดอายุหรืออะไรหมดอายุ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เราเลื่อนหาที่เขียนว่าสมัครสมาชิกได้เลย แล้วก็ทำการกดสมัครสมาชิกเข้าไปนะคะ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้นะ แอปนี้เวลามีแบบสอบถามเข้า เราสามารถเข้ามาเช็คในเว็บหรือในแอปก็ได้ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอป เวลามีแบบสอบถามเข้ามันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ นี่ประมาณนี้นะ ก็การทำแบบสอบถามมันก็มีที่ง่ายแล้วก็ยาก มันเป็นเรื่องปกติ ส่วนใครที่ทำไปแล้วแบบอุ๊ยไม่ผ่านสักทีปิวบ้างนู่นนี่นั่นก็ ไม่ไม่ไม่ต้องท้อค่ะ เพราะว่าอย่างที่มึงบอกว่า แบบสอบถามอ่ะมันมันมีทั้งที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ของเราทำแบบสอบถามบ่อยก็จริงทำเยอะก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะทำผ่านทุกอันนะคะ อีกอันนึงที่แนะนำก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัว อย่าง Rakuten ตรงเนี้ย เวลาเราแบบสมัครมาแล้ว เราจำเป็นจะต้อง เอ่อ นี่เดี๋ยวนะ ประวัติ นี่นี่นี่ตรงข้อมูลสมาชิกตรงเนี้ย เนี่ย ข้อมูลสมาชิกตรงเนี้ย อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าแอปไหนหรือเว็บไหนเขามีให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวกรอกประวัตินู่นนี่นั่น ก็ไปกรอกให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเรากรอกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสที่เราจะทำแบบสอบถามผ่านนะมีเยอะ หรือโอกาสที่เราจะได้แบบสอบถามก็มีเยอะด้วย อันนี้ไปกรอกให้มันครบนะ ส่วนเกณฑ์ในการกรอกก็ เอากลางๆก็ได้ เออ การศึกษาก็ม.ปลาย ปวช ปวส อะไรก็ว่าไป รายได้ก็ส่วนตัวนะ ที่ที่นุชกรอกไปก็คือไม่เกิน หมื่นห้าพัน อันนี้คือส่วนตัวนะ ส่วนรายได้ครอบครัวก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น หกหมื่น ประมาณเนี้ย คือเอาแบบเรทกลางๆที่สุด ไม่ ไม่น้อยเกินไป ไม่ ไม่เยอะเกินไป อันนี้คือแบบที่นุชกรอกแล้วก็ทำแบบสอบถามผ่าน ยังไงก็ลองดูละกัน ส่วนใครที่ทำตัวนี้อยู่แล้วก็พื้นฐานแบบเนี้ย อันเนี้ย เอ่อ เรากรอกแบบพี่หนูกรอกอันนี้หนูได้แบบสอบถามเยอะมากเลย หนูทำผ่านเยอะมากก็มาเม้นมาบอกได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะ ลอง ลองปรับเปลี่ยนดู ข้อมูลตรงนี้เปลี่ยนได้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจ แต่ที่เปลี่ยนไม่ได้ก็คือว่าเพศวันเดือนปีเกิด อันเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้ ส่วน ส่วนการศึกษา ในการศึกษานะในบางครั้งอ่ะมันมันสามารถเปลี่ยนได้อย่าง อย่างเราจบปวชมาใช่ไหมเราอยากเปลี่ยนเป็นปวส ก็ได้นะ อันนี้ได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับเรื่องการศึกษา แต่ที่แนะนำให้ปรับเปลี่ยนบ่อยๆ ก็คือว่า ฐานเงินเดือนนะ เพราะว่าในบางครั้งเราเปลี่ยนงานใช่ไหมเออก็ฐานเงินเดือนมันก็ปรับเปลี่ยนไป อันนี้ลองดูนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลอ่าให้เรามาตรงนี้ ที่เขียนว่าแลกคะแนน ในการแลกของรางวัลของ Rakuten แลกเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อันนี้สำหรับ True Money Wallet นะ แต่ถ้าใครอยากจะแลกเป็น Tesco Lotus เติมเงิน One Two Call เติมเงิน True หรือไม่ก็ e-voucher ของ Lazada กับ Shopee ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า e-voucher มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาทนะสำหรับ Shopee แต่ถ้า Lazada ก็คือ สองร้อยห้าสิบ หลายคน เน้นมาที่ True Money Wallet นุชก็เป็นหนึ่งในนั้น การแลกเข้า Wallet ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่เรากดเลือก Wallet เสร็จแล้วอ่าให้เรามาเลือกคะแนนด้านล่างตรงนี้ ส่วนใครที่กดไปแล้วมันไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เราไปกดที่คำว่าตั้งค่าบัญชีก่อน หรือมาในหน้านี้ก็ได้นี่ตั้งค่าบัญชี ให้เราไปใส่เบอร์ True Money Wallet ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถแลกได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่เบอร์ Wallet เขาก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะโอนเงินเข้าเบอร์อะไรนะคะ อันนี้ไปใส่ให้มันเรียบร้อย ส่วนการแลกของรางวัลอย่างที่บอกค่ะว่าเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท หรือเท่ากับ หนึ่งร้อย คะแนน ของนุชตอนนี้มีอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน หรือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ก็จะแลกได้ที่ สองร้อย อ่ะ ขั้นตอนถัดไปก็คือตรงนี้การส่งรหัส หลังจากนี้เรากดที่ส่งรหัสเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็รอรหัส หก ตัวที่เขาจะส่งไปให้ทางอ่าอีเมล ส่วนการรับของรางวัลของ Rakuten นะ ถ้าเราแลกของรางวัลวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เราจะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่ สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป อย่างวันนี้นุชยังอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งถึงสิบห้า สิ้นเดือนก็ได้รับของรางวัลแล้ว เดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะ จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะสำหรับ Rakuten อ่ะเดี๋ยวขอเข้าอีเมลแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือในอีเมลที่เขาส่งยืนยันรหัสการแลกของรางวัลมา อ่าวิธีการต่อไปก็คือให้เรากดคัดลอกรหัสที่เราได้ตรงเนี้ย คัดลอกเอาไปวาง อ่าเอารหัสมาวางตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งข้อมูล เขาจะขึ้นรายละเอียดตามนี้ให้นะว่าเออเราแลกของรางวัลนี้นะ ส่งไปเบอร์นี้นะ เสร็จแล้วกดตรงนี้ นี่นี่อ่ะติ๊กยอมรับตรงนี้ รางวัลที่คาดว่าจะได้รับคือตามนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะเรากดที่ยืนยันได้เลย คำขอแลกรางวัลสมบูรณ์อ่ะของรางวัลตามนี้รายละเอียดตามนี้ อันนี้นะนี่นี่นี่เขาก็จะเด้งมาหน้านี้อ่ะเดี๋ยวดูประวัติตรงนี้แป๊บหนึ่ง ประวัติประวัติ นี่ค่ะ อันนี้คือประวัติที่แรก ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นประวัติที่สมบูรณ์ ครั้งล่าสุดที่นุชแลกไปก็คือสามร้อยบาท อันนี้คือที่นุชแลกมานะคะ มันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าเขาขึ้นให้แค่นี้ ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับที่จะยืนยันว่า Rakuten เขาจ่ายจริง แล้วก็ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะคะ ใครที่อยากจะสมัคร อยากจะมีแอปที่ได้เงินฟรีๆ ก็แนะนำตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้มีการจริงๆ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้เลยละกัน กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็ ก็ ก็หมดแล้ว <laughs> แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ